สาวไทยทั้งหลาย
สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาว
ทั้งหญิงและชาย เมากับข้าวกับน้ำ
เออ ใช่ใช่
เมากับข้าวกับน้ำ โอ้ยมีใครเห็นมั้อุยุไอไงว่ามันบ่าหอบฟางกิมือโน อากาศหนาวหนาวดัดจริตสลอสเล
อารมณ์ดีนะหัวจะปัก
โอ้ย เดี๋ยวมันเป็นทางคอยกลับกล่องก่อน เอาหนาวหลายจนกลับกล่องบ่ไปเนาะหามึงเลย สวัสดีเด้อครับสักกระเบือมาแล้วเมิดเวียกสิเลนมาหายางเลนในน้ำแข็ง <laughs> เมืองบ้าหอบฟางค่ะ <laughs> เดินอ้อมเมืองเลยทั้งวันเลยตอนนี้ร้านไทยร้านแขกร้านพม่าไปหมดแล้วร้านฝรั่งก็ไปเบิดเกี่ยงแล้วมื้อนี้ เดินดีๆนะเว้ยอย่าบอกแต่ฉันมันทางลงเนี่ย เมีย เมื่อยพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งหนาวทั้งอิ่ม มาเล่นน้ำแข็งมา พามาหาเล่นน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำแข็งเถอะ พามางานสวนสาธารณะค่ะ เมื่อนี้งานประมาณ วันนี้เดินประมาณเท่าไหร่วะอ้อมหมดเลยจงอำเภอตัวเองอยู่เดี๋ยวตอนเย็นกลับไปนอนเก็บหลังเลยทีนี้แบกของด้วย
บอกแล้วว่าจะมากับพี่จะมาพี่มันคน
มากับพินไม่ได้หรอก ใครไม่บ้าพอนี่มากับพินไม่ได้หรอกพินบ้าพาเดินทั้งวันเลย เดินย้อนไปย้อนมาปานผีบ้าแล้ววันนี้
มีไม่ยอมให้เสียเงินหรอก
มีเหรอไหนพูดใหม่สิ
ไม่ยอมให้เสียเงินรถเมล์ ให้เสียเงินรถ
ไม่เสียเงินค่ารถเมล์แต่เสียค่าเบี้ยบ้านรายทางไปกี่ร้อยแล้ววันนี้สองคนน่ะ คือแบบว่าพินไม่ยอมให้เสียเงินค่ารถเมล์นะคะรถเมล์เนี่ยค่าเสียเงินค่ารถเมล์29 คนนะคะ แต่วันนี้เดินอ้อมเมืองเสียไปแล้วหลายร้อยแล้วนะคะเจอร้านไหนก็แวะร้านนั้นค่ะ และเป็นโรคจิตนะคะ พวกกันได้ดีมึงเสียกูก็เสียด้วย
คิดดูก่อนเงินไป400หมดแล้ว
แข่งกันซื้อแข่งกันซื้อย่านกันเสียเปรียบ ผ่านบ้านแม่อลิศแล้ว นี่บ้านแม่อลิศอลิศหน่อยสุรินทร์ก่อยใจ แต่เฮาสิบ่แวะ เพราะเฮาสิไปร้านแขก ใช่ไหม จิกโกขาเลาะขนาดเลยวะนี่ มือแดดแดดดันบ่พากันยาง อีมือหนาวหนาวล่มล่มเย็นเย็น แม่ นี่ไปรถเมล์ นี่ทางมาบ้านคอย
พอแดดไม่ออก
นี่ทางเมื่อบ้านแม่พิน เราเป็นคนรักผัวไหม
รัก
ดูสิหอบกับข้าวมาให้ผัวคนละถุงเนี่ย หลังจากที่ตัวเองกินอิ่มหนำสำราญแล้ว
งวดหน้ามา
ทำเหมือนว่า รักผัวเต็มประดาอะไรประมาณนั้น ธรรมดาละค่ะ มีกิ๊กมีกักผ้ามากินก็มากินก็กิ๊กก็กักทั้งหอทั้งแถมน่ะ เหลือแต่สิเอากลมเอาแบนมาบ่นี่กินกิ๊กกินกักบ่ไหวเนาะ ต่อไปต้องเอากลมเอาแบนมาเป็นเจ้าภาพเนาะ พูดไปเห่าไปเหนื่อยนะเนี่ยข้ามไม่ถูกทางเขาจะชนเรานะไปข้ามนู่น เฮ้ย ไอ้บีเอ้ยมึงนอนอยู่บนบ้านนะ มึงมีความรู้สึกไหมว่าพี่อยู่ข้างบ้านมึงเนี่ยตอนนี้อยู่ข้างล่างบ้านมึงน่ะบีเอ้ย เฮ้ยถ่ายบ้านมันให้ดูด้วยนะแล้วมันก็นอนอยู่บนห้องนะมันยังไม่รู้สึกเลยนะว่าเราเดินอยู่หน้าบ้านมันเนี่ย บีเอ้ยพี่อยู่บ้านมึงนะเนี่ยข้างล่าง รีบตอบพี่ด่วน พี่จะไปร้านแขกข้างลีดเดินนะน้อง ยางมั่นขนาดเลยมาดิ เมื่อยแท้ว่า พูดร้านแขกเปิดไฟญี่ปุ่นเหมือนเขารู้ว่าเราจะมาเนาะ <laughs> พูดเหมือนตัวเองสำคัญนะ ร้านแขกแบบเขารู้ว่าเราจะมาเนาะเปิดไฟนู่นสว่างสวัยเลยนู่น ข้าจะเบาโทรศัพท์อยู่นี่นะ รถต่ำแอวเด้อ เดี๋ยวข้ามทางกับพี่น้อง มันต้องมีรถใจดีสักคันจอดให้เฮาเห็นบ่ ขามพินขาม คันเขาต่ำมันสิห้องเองดอก ถามตามลูกพี่มาน้อง
กลัวรถเขาจะเบี้ยว
เดี๋ยวก่อนผมปิดหูปิดตามาแล้ววะว่างของเขานี่ก่อน หมวกก็บังลมก็ลมผมก็ปิดตาไปต่อ พูดนะล้านแขกพูดนะ
โอ้โหรักผัวไม่รักผัวเอากับข้าววางไว้ข้างหลัง
<laughs> หักหัวเนาะ มันยังบังตากะ ว่าลงพื้นก็แล้วนะมันฆ่ากองกับเขาอยู่ดอกเว้ยเห็นมากระได โอ้ยหินเขารองเท้าเด้อบาทนี่ มาเป็นท่าแล้วเด้อบาท ไอ้เดินอย่างนี้พี่เดินไม่ได้นะไอ้เดินใช้ไม้น่ะ เหมือนสองคนเขาเดินอ่ะ ไปเรียนที่เฮิร์กโบเขาให้สอนให้เดินแบบนี้แหละโอ้ยจะล้ม ประสาทสัมผัสไม่ทันกัน แม่หลังบ้านได้บีแล้วเว้ยหลังบ้านได้บีแล้วนะเว้ย บีเอ้ยตื่นแม่ โอ้ยไม่ได้หรอกพินเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องจอดก่อน หินเขาเกิบข่อยย่างไปบ่ได้มันเป็นหินน้อยๆอย่างสิแม่พี่น้อย รองเท้าข่อยแตก หินเข่าวะนี่ อ้าว รองเท้ากับภาษามาขี้คนละเมื่อยรองเท้ากับเมื่อยไปน้ำคนเนาะเอาหุ่น
เอาหมุนไปรอ
<laughs> ต้องหาหมองจับเสาใส่เกิบไปต่อแพ้หินออกแล้ว
อันนี้น้อยปวดท้ายให้ปวดแล้ว
นู่นเขาเปิดไฟเหมือนรู้เลยว่าเราจะมา ไม่รู้ว่าเราจะซื้อหรือเปล่าไม่รู้นะ บอกหยอกกันซื่อๆดอกพี่น้องเขาก็เปิดขายของเขาปกติละ หยอกนัวหัวมวนไปน้ำแม่พินน้ำทาง ห้านนี่อยู่ติดกับลีดเดินนะจ๊ะทางไปลีดเดินติดกันเลย แล้วก็ ใกล้บ้านลูกสาวพ่อใหญ่ด้วย เดินต่อไปอีกแค่3 นาทีก็ถึงบ้านลูกสาวพ่อใหญ่แล้ว ทุกทิศทั่วไทยเดินไปไม่ลองไม่เลย ถามตรงนี้ละพี่สี่แยก จะข้างกลางมืออื่นเขาจะต่ำเฮ้า วุ่นวายกับหมวกไม่ใส่ก็หนาวหู มองไม่เห็นถนนเลย เอกสารกำลังดำเนินการค่ะเรื่องวีซ่านะคะวันนี้ก็มาเอาทะเบียนบ้านนะคะ จะพยายามทำเอกสารให้เร็วที่สุดเพื่อจะส่งไปนะคะให้บีบีไปยื่นขอวีซ่าค่ะ เฮ้ยหอละ หุ่นลีดเดิน ที่ร้านแขก มองไฟแจงๆตารางขนาดมองกระจกหลายๆเด้อค่ะเด้อ แต่สิบริไทยเบิ่งดอกเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบ่ได้ขออนุญาตเขาได้จ้ะแต่ว่าร้านนี้จะมีพวก ของใส่ในครัวมานองมาแนงหลายค่ะ ปิ่นตอกปิ่นโตนู่นนี่นั่นถาดยังไง ถาดผ้าโขกผ้าเข่า อลังการงานสร้างมาก มาดูซิว่า มาถึงร้านนี้เราจะได้เสียเงินกันอีกคนละเท่าไหร่ นี่จ้ะมองกระจกเนี่ยค่ะ ข้างบนเนี่ยเดินขึ้นไปแม่นเบิดเลยจ้ะ คุณอะของขายเลี่ยงกันตับรับตับรับอยู่ เอาแค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเลาะเสียเงินก็เด้อคุณอะไปมันเขียนว่าโอเพนมาสันมา ไปก่อนไปก่อน